ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคและศิลปินเสริมโชคในวันนี้ก็คือ ศิลปินหน้าใหม่จากเวทีหมอลำไอดอลนนท์อชิระจากทีมระเบียบวาทศิลป์ที่ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงสี่คนสุดท้ายที่ได้เข้าไปแข่งขันในรอบ final และวันนี้เขาได้นำเอาบทเพลงเปิดตัวในฐานะศิลปินอย่างเพลงกลองยาววาปีขยี้ใจมาร้องให้ฟังกันสดๆจะม่วนคักม่วนหลายขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เสียงกลองดังมาว่าตุ้มพี่ตุ้มน้องอายจนน้ำตาน้องคือทอดน้องผู้แฟนของพี่ ผสมเสียงของดังห้องห้องตุ้มมองที่ที่ผู้ใดเดสิตุ้มพี่งานบุญปีนี้เจ้าลีอยู่สาย นัดกันเอาไว้ปีกายสัญญาเว่าหยอกน้องว่าบ่ตัวดอกผู้เบ้าบ้านนอกกับผูกใจเสือเสียงเขาเสียงกลองดังมาจนว่าลังเถือเจ็บเอาโพดเอาเลือมือออกเหงื่อใจสั่นสะเมง ฮิฮิ ใจเจ้าอวยเอ็นง่อยเงินเสาหักบ่มันเที่ยวแต่กวยคอนสันไว้วันใจมันบ่นิ่งโยนไปโยนมาให้หนักไปหน้าพังเบิดทุกสิ่งบ่มีหอดความเป็นจริงหวังพักพิงแค่ช่วงคลายเหงา มา กลองยาวตุ่มหัวใจร้อนลุ่มกะว่าตุ่มที่ทีกลองยาวตุ่มหัวใจร้อนรุ่มกะว่าตุ่มที่ทีตุ่มที่ทีข้าต่อลูกที่ตะละลีที่ตุ่มที่ตุ่มกะที่ตุ่มที่ตุ่มกะที่ตุ่มที่ตุ่มหัวใจกลุ่มบ่เศร้าเป็นย้อนเจ้าผู้ตีนำลงใจขันตีลงไปหนักใจจนราวลมพัดเจ้าจบจวนจวนจอคือมะนาวกะดอบ่เคยพอสร้างเป็น ตุ่มตุ่มกะตุ่มตุ่มที่ทีตุ่มที่ทีกะตุ่มพี่ตุ่มน้องเสียงของกะตุ่มมองตุ่มมองตุ่มมองมองกะจนใจเป็นห้องได้ยินแล้วแต่เสียงโห่ห้องได้ยินแล้วแต่เสียงโห่ห้องงานบุญฉลองกลองยาวว่าปี สัญญามองนี้อยู่ที่ว่าปีปทุมคือจังเจ้าขุดหลุมฝังใจให้ตายทั้งเป็นไปมีคนใหม่ไปอยู่ทางใดโนแม่เลือดเย็นอุตส่าห์มาหาแนมหาบ่เห็นหรือเจ้าใจเย็นยังมาบ่ถึง สุดซึ้งละหัวใจคนทอสุดซึ้งละหัวใจคนทอเจ้าตัวมารอใจจอขึ้นนำนำการกระทำของนางผู้ต้มต้มหัวใจของอายจนเปื่อยเปื่อยกับเปื่อยกระจนมุนเอเล เอเลอุ้ยเอเลเอเลมันเคแล้วกะเซลนี้กลองยาวว่าปีเขาตีนำนำตุ้มแล้วตามกระตุ้มตามตุ้มตามตุ้มแล้วตามกระตุ้มตามตุ้มตามสาวสารคามบ่มาจอยบ่มา จอย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เพลงนี้เป็นชื่ออะไรกลองยาว
กลองยาววาปีขยี้ใจครับ ก็เป็นซิงเกิลที่ได้มาจากการจบซีซั่นของหมอลำไอดอลใช่ครับ
อ่า
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่กล่าวถึงประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งผมเป็นคนกาฬสินธุ์ด้วย แล้วก็มาเติบโตที่มหาสารคาม ก็ถือว่าเหมาะกับผมมากครับเพลงนี้
เออคุณเป็นหมอลำมาตั้งแต่แรกไหม
จริงครับ ไม่เลยครับ ผมร้องลูกทุ่งครับสมัยเด็ก
คุณประกวดแต่อายุเท่าไหร่
สิบสี่ ครับ สิบสี่ ก็มาที่นี่ครับ ชิงช้าสวรรค์ Contest ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงว่ารายการอื่นๆคุณก็ไปถูกไหม
ไปเกือบจะทุกรายการครับ ยกเว้นรายการนี้ครับ
ไมค์หมดหนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไมค์หมดหนี้คุณไม่ได้มาเหรอ
ผมส่งมาแล้วไม่มีใครอ่านเลยครับ
ทีมงาน
อ๋อแม่
ทีมงานมันตาทัว ถ้ามาตอนนั้นอาจจะไม่ดังก็ได้ <laughs> คือคนเรามันจะ มันจะไปอยู่อีกเวทีหนึ่งนะถูกไหมมันเหมือนแบบสองคนเนี้ยอยู่เวทีอื่นมาโตที่เวทีนี้อันนี้อยู่เวทีนี้เฉียดไปไปโตอีกเวทีหนึ่งเห็นไหมแล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้ในฐานะศิลปินจังหวะมันไม่เหมือนกันจริงนะลูก
จังหวะครับจังหวะครับ
เอออ้าวอยู่กับเรานะครับนนท์เชิญครับ
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น รักเราจะไม่ทวินไปหลงลมลิ้นเจ้าศิลปินผมยาว